สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเช้าเช้าวันนี้ที่ยี่สิบสามมีนาคม ตอนเช้าด้วยจ้ะสิพามายาม ดักกุ้งจ้ะ ดักไว้แต่เมื่อวาน อยู่ข้างล่างพูจ้ะ ปลาตองลงไปก่อนละ ปลาตองกับหลานไปก่อนละจ้ะ จ้ะตอนเช้าเช้า มาลุ้นกันจ้าว่าซิม ได้อยู่ได้กินสำใด ไปจ้านี่สมุนก็มี น้ำตกน้อยที่เฮาเคยมายกกระดุงพี่น้อง ปอตอง
สวัสดีครับ
มาลุ้นกันจ้าเฮาสิหมานอยู่บ่
ลูกน้องมานำ พยายามกุ้งพี่น้อง
ปอตองไม่พี่เอาละ ใส่เหยื่อยังบ่ตอง
หัวอาหาร
ป๊าด บาดแรกแหกหมาน
หัวอาหารหมูนุ่มพี่น้อง
ป๊าดปลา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  เดี๋ยวค่อยไปใส่ทีหลังก็ได้บ่
เอาเปทุกคู่รถหน่อย
เปะแล้วเนาะ
ไปให้
มันเอาให้ได้มา
เอาเปะ
ต้องเอามานี่
พี่น้อง
อันนี้หลานทรายด้วยจ้า
ปล่อยลงมาเลย
บ่พอ
ปานใดเนาะ
บ่ปานเลย
ต้องหลายกว่านี้
อืม
อุ้ยอันนี้ก็เหลืออยู่เหลือกินแล้วกู
บาทเดียว
บาทบาทเดียว ธรรมดาหลายกว่านี้บ่
อืมปกติหลายกว่านี้อีกบาทนี่
อ๋อ ธรรมดาหลายกว่านี้พี่น้องขนาดบ่หลายปานใดนี่นี่เอ้ย
ยัง ไปไปต่อ
ไปจ้ะ
ยัง
นี่จ้ะหลังต่อไป สระนี่บ่อนเฮามาหาอยู่หากินเด้อพี่น้อง เฮามาลากกุ้ง ปาดโอ้ย แต่ละบาท ตาสะออน
พี่น้อง
ปลาซิวกุ้งมีแน่
น่าจะ
กุ้งทั้งกุ้งทั้งซิว
ทั้งกุ้งทั้งซิว
แก้เลย
จะ ไข่โคตร
ทีลง
ไข่โคตร
นี่ตัดไม้ด้วยนี่
อย่าปานหัน นี่
พี่น้อง
เฮ้
ปาด
ย ขนาดสองหลังนึง
สองหลังรู้เรื่อง
สองหลังนึง
พอเก่งแล้ว
พอมกเลยจ้านะ
หอยเอาออกบ่
เอาออกหอย
มันลงสระพี่น้อง
เอาออกหอยเราไม่เอา โยนลงสระที่เดิมไปจ้ะ
ตัวตัวนี้ตั้งไว้นี่
ไปลุ้นกันต่อ
ดู พี่น้องทรงหลัง
ทั้งกุ้งทั้งซิวหมาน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  หลังที่สามเดี๋ยวลุ้นกันจ้ะบ่อตองไปเอาก่อน บรรยากาศพี่น้องตอนเช้า
เลย
ที่เก้า
ๆมันคือเก้า เด็กเนาะเอ้
แต่
ย
น้อยหลายก็ นะ
โอ้ปะโต บ่หน่อยแล้วรุ่นนี้แหละ
ขาวเลย เอา ลงไป
สามหลังนี่เนาะใส่ทั้งหมดจากหลังนี่
เก้า
วอดเก้าหลังพี่น้อง
ปาดเก้าหลังสิบเต็มคู่นี่บ่พี่น้อง ขนาดแค่สามหลังนี่นี่
ทางคุณจักเป็นจังไดแต่ว่า
ไปไปไป
ไปไปเบิ่ง
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ไปย่า
เฮ้ขึ้นเทิงเฮ้แบบนี้
แค่นี้เราก็ได้กินแล้ว
มันฮุกเด้ทาง อย่าบุดลงไปหั่นละ หลังนี้บ่แม่นมันเอาไปแล้วบ่
พี่น้อง
บ่เห็นเว้ยไฟเอาไป
ไม่อยากเอาไป
อ๋อมันจมจม
มันจมอยู่ลึกจักหน่อย
จมมันตายได้มั้งบ่ บ่ตายบ่
นึกว่าอัน
บ่ตายดอก
ปลากับกุ้งเอาไปบ่เนาะ
บางเทื่อกบก็เข้าได้
เข่าหมดหนละ ดิ
ได้ตัวนี้
มันคือเก่า
ได้อยู่
ได้กินคือเก่า
อย่างย่างนี้จะลึกเด้อปากโคได้นี่ตกซ้ำนี่
มันขาดเอาตัวนี้
อืม
มันเข้าอยู่มันขาดพี่
อือ
เปื่อยไหม
อืม ตกปลาใส่
ใส่น้ำไว้เนาะ ถ้าบ่ใส่น้ำไว้นี่หอย บ่นั่นได้นี่หัวทางที่ขาดหมดเลย
คนก็เราโคตรพิลึกโคตร
บ่ปานไหนตัวนี้
เราใส่อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ได้กินคือเก่า ใส่อาทิตย์หนึ่ง <laughs> โอ้ย
ของแท้บ่
คอหัวซะเลยใส่อาทิตย์หนึ่งค้างไว้เลย
ตัวนี้เป็นไง บ่เข้า
ขาด
ขาดบ่
<laughs> มีแต่กุ้งตัวนี้ได้หน่อยนึง ตื่มกันตื่มกัน
มันขาด
ได้ตัวหน่อยตัวหลายแหละธรรมดา
อืม มันคือขวดหลายอันเถอะวะ
เนาะ
จะกุ้งเนาะ
อืมกุ้งจริง
กุ้ง มันได้บ่หลายปานใด พอกินอยู่ เอาหอยออกไป กลับคืนสภาพเดิม
ปล่อย
หอยปล่อย
ดูเป็นสิ่งที่เราเอาไปใส่ ไปเป็นไรครับพูดอ่ะเบ็ดเรา
โอ้เริ่มแก่เลยดินี่หน่วยหนึ่งค่ะ
ของมันน้อยมันดูสักตัวนี้เลย
หมักมี่ก็มีพี่น้อง
เนี่ย ยังเป็นน้อยเลย
ยังน้อยอยู่บ่ ต้นน้อยๆนี่ก็เป็น ของเท่าแก่เพิ่นปลูกด้วยจ้ะ ยังน้อยอยู่ตัวนี้ บรรยากาศพี่น้อง กะตอนเช้า สองหนุ่มขุนไปแล้ว เปลี่ยนหมายจ้ะไปอีกหมายหนึ่ง เปลี่ยนหมายพี่น้องอีกสระหนึ่ง ส่วนเดียวกันนี่เลยจ้ะ สระมีหลายหน่วย เดี๋ยวไปรุ่นกันจ้าหมายนี้เป็นนี่ใด
พอได้อาหารเลยน้องนี่
น้ำงามขนาดหนองนี่เนาะ
หมายมา อีกหนองนึง
น้ำมันเป็นอาหินเด้
เนาะ
อีกอีกหนองนึง
คือบางแท้น้องนี่
น้ำ
น้ำใสเกินบ่
วิวสวย วิวสวยแต่ว่า
ตื่นกัน ตื่นกัน
ปลาบ่ได้หลายปานใด
มันก็บาดถือบาดบ่อเลยเนาะเรื่องธรรมดา
ฝนตกด้วยน้องนี่น่าใส่
ฝนตกบ่ฝนตกจังหันบ่จังนาใส่บ่ เอาตัวนี้อาจสิบ่ถือ
ท่านบอกอันนึงนั่นน่ะ
อืมให้เราเรียงกันไปให้สี่อัน น่าใส่เบ็ดจังวะน้องนี่ <laughs> หนาขนาดโคเบ็ด
มันเป็นได้เนาะ
ขึ้นเลยกับเท้าลึกจักหน่อย มิดสิหลีแท้
มิดตัวนี้
นี่จะไหนขาดเอาขาดหมดเลย
ขาด
ขาดมั้งเลย
โอ้มันขาด
พื้นมึงเห็นบ่ แม่นบ่
คือ
จงป่องเจงเป่งอยู่เนาะ
ว่าเก่ง
มันเข้ามันก็ออกได้ตัว
ไม่ต้องอันนั้นอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวใส่อีกก็ออกอีก
ต้องเงียบก่อน
ตัวนี้
ต้องปะมันก่อน
ไปซ่อมก่อนเด้อ
ตัวนี้เป็นไง เป็นไงตัวนี้ มิดตัวนี้ก็
น้องนี่มันคือภูเขาเหรอครับ ผู้หลังสุดท้ายเอ้ยอีกสองหลังบอกผู้ผู้
สี่ห้าอันคือตัว
ผู้หลังสุดท้ายอยู่ผู้
อีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายมีอีกสองอัน
เอาหดอันนั้น
เอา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 
อีกสองหลังสุดท้ายรุ่นกัน
หลังนี่คือคืออยู่ได้ปลาไข่
คืออยู่บ่
คืออยู่
มาโฮมหลังเดียววะ
มันมโอ้ หลังค่ะ
เป็น เป็นก้นต้นเลยเหรอ
โอนต้นโอนต้นเลยโห รุ่นน้ำปลาตอง หลังนั้น
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาด
ปลาซิวตัวใหญ่บ่
โอ้มันหลงหมู่มาแต่ใส่บุปลาขาวตัวนี้
โอ้ยได้หอดปลาขาว
โอ้หล่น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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาขาวได้หอดปลาขาวใหญ่ อือได้ตัวนึง จีเห็นไหมอุ้ย เป็นไงตัวห่ะ
ตัวขึ้นเลย ฮะ
ตัวห่ะบ่มี
โฮมหลังเดียวเนาะ
หอมหลังเดียว
เอาลูกตองมาถือให้กันไหม
อืม เอา ลุ้นกันนะเอ้ยได้ปลาขาวนำ
ลงไป คือออกทางข้างล่ะ
อุ้ยได้ปลาขาว นี่มันมีหูขาดเนาะ
ขาดเด้
ติดยังนี่
ติดเงี้ยง พี่น้อง
เรียบร้อย อ่ะไป
ของเฮา
พุ่งกับพุ่ง
โอ้ย ขนาดบ่ถือหลายหลังเนาะ
ประมาณ โล
เอา
โลครึ่ง
เก็บมันในตัวนี้เสียดาย เออ
ได้ตู
เออได้มาแล้วก็ต้องเอา
ประมาณกิโลครึ่ง
โอ้ยเป็นตะเกียงตะมุกเนาะสดๆเนาะ
พี่น้องก็อีกจักบาทมันเด้เนาะ
อืม ก้อยใส่มดแดงบ่
หาหลังคุณพ่อตอนทำรถสี่
ไปจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิง Channel ในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปจ้า มื้อหน้าจะมาใส่อีก